เออ ให้พรเมื่อกี้มันภาพเก่าขึ้นมานะ จะเติมให้นิดหนึ่ง ไปอยู่ป่า ชอบอยู่กับน้ำตกเดินเข้า ภูเขาไป จากบ้านเข้าไปสองวัน กว่าจะไปถึง ไปถึงที่ที่ที่ไปภาวนา กลางป่า น้ำตกทานน้ำ ไม่มีบ้านคน ต้องเตรียมกำลังให้ชัดเจนแล้วก็ถึงเดินเข้าไป ไปอยู่นั่นก็สามวันสี่วันหรือห้าวัน แล้วแต่กำลัง แล้วหลังจากนั้นก็เดินกลับออกมา อีกสองวันสองวันครึ่งวันมันเพลีย หาดัง บางทีก็เป็นห้าวันหกวันเจ็ดหรือบางวันสิบวัน พอมันสงัดไม่ได้กระทบแล้วก็เห็นหน้าอกตัวเองมันคิดอะไร นั่นคืออนุสัย หรือเรื่องราวที่ไม่มีการ รับรู้ก็มีธรรมชาติสิงสาราสัตว์ แต่อันนี้มันทำแน่มันไม่ได้สะบัดของใหม่ไม่มีของเก่าก็ดันขึ้นอ๋อมัน หลงอารมณ์กับตรงนี้ อดีตแต่มันก็คิดณปัจจุบันนี้นะ ถ้ากังวลคิดไปเรื่องยังไม่เกิดอนาคตแต่มันก็คิดเดี๋ยวนี้กว่าจะรู้ปัจจุบันนี้คืออะไร ส่วนมากก็หลงในปัจจุบันถึงเป็นอดีตอนาคต เพราะปัจจุบันนี้ก็ตื่นแล้วนะ ไม่รู้จะปฏิบัติแบบไหน แต่พอมอง คราวนี้ ทานน้ำก็นั่งโขดหินนะ ทานน้ำก็ไหล ข้ามหินก็ไปนั่ง น้ำก็ใส ตกมาก็ใส น้ำใสเห็นปลา แต่พอมันมีฝนตกมาตกหนักๆหยุดตกแล้วก็ ฉันอะไรเสร็จก็ไปนั่ง น้ำมันก็ดำแดง น้ำใสกลายเป็นน้ำแดง ตกซ้ำอีกก็ยิ่งยิ่งหนักขึ้นก็อีก แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยจางไปจางไปหยุดตกแล้ว สีก็เริ่มจางไปจางหลังจากนั้นก็กลับมาใส นั่งดูอย่างนั้น มันไม่มีคำตอบอะไรนะแต่พอคำตอบมันจะเกิด ก็จากที่ความคิดแล้วจิตก็รู้ความคิด ก็มันไหลกันออกมาอย่างนี้ ถ้าคิดดี มันก็น้ำสะอาดซะไหลไปไหนก็นำความสะอาดไปให้ให้กับผู้อื่น ถ้าขุ่นมัวแล้วก็ ออกไป แน่ เออ แล้วก็มองแล้วก็นี่อายุคนเพศวัย ฐานะเป็นยังไง ไม่ต่างกัน เมื่ออารมณ์ดีมันก็น้ำใสนะอารมณ์ร้ายไม่ว่าเด็ก ไม่ว่าทารกยิ้มยิ้มเนี่ยเวลามันจะอารมณ์เสียมันก็แอะไม่เอา นั่น ทั้งชายทั้งหญิง เด็กวัยรุ่นวัยเป็นเจ้าเพศวัยบางคนวัยชรา ฐานะยังไงเฮ้อ สมณะเหมือนกัน อ้าว เมื่อคืนเลย อ๋ออันนี้เหรอเนี่ยตั้งทำนบขึ้นมาไม่มันไหลออกไปสำรวมกาย วาจา เพราะ มัน ออกไปมันยังกระทบกระทั่งกันอยู่ แต่ถ้ากั้นเขื่อนไว้อยู่ข้างใน นี่ใจคือความคิดแต่ไม่ลื่นถลายออกไปแสดงอากัปกิริยาท่าทางคำพูดคำจาในสิ่งที่มันขุ่นมัว มันก็กั้นไว้มันก็เป็นจนกว่าเราสะสางกันกองออกเขานี่ ถ้าใสถึงจะนำออกไอ้คุณให้มันตกตะกอน ได้ธรรมะเป็นอย่างนั้นล่ะ ถึงว่าไม่มีเด็กผู้ใหญ่ เป็นเหมือนกันหมดแต่ว่าละ มีแต่ตัวเองจะรู้กับตัวเองแล้วคนอื่น ที่ตัวเองรู้จักตัวเองแล้วจะมองเห็น คนอื่นแล้วนำมาเป็นคติสอนตัวเองแล้วก็จะปฏิบัติตนให้เป็นคติต่อผู้อื่นได้ โดยไม่สอนก็ได้ถ้าผู้นั้นเป็นผู้มีความแยบคายในการที่ สัมผัสทางตา นี่เราได้ยินกับหูแต่ใจนั้นมีหลักเหมือนพระอัสสชินะ ที่ออกไปบิณฑบาตเอียบทเคลื่อนไหวไปมา เนี่ย ไม่ว่าจะคุดจะคูนั่งลงแล้วก็ขบฉัน เนี่ย ภาษาลีบุตร เนี่ย แอบดูมันสะดุดอากับอาการกิริยาท่าทางมันต่างกับสมณะทั่วไป พอมองเนี่ยก็ต่างผู้ต่างคนนั่นนิสัยเก่าเห็นไม่ได้สอนแต่พอมองมันสะดุดเกิดศรัทธา ตามตัวตามตูดไปตามตูดไปไม่ให้ท่านรู้ หรือท่านยิ่งรู้ก็ไม่ทราบนะพระอัสสชิ ยิ่งจ้องเท่าไรยิ่งตั้งใหญ่นะ ว่าเข้าร่มนั่งลงฉันฉันแต่ละอย่างเรียบร้อยจนทนไม่ไหวจึงคานก็ไปหาแน่นั่นหัวใจหมอบโดยไม่ต้องพูดอะไรมากแน่ นั่นเอง นี่แหละข้อวัดปฏิบัติคำว่าโสรัจจะของความเป็นสมณะ เนี่ย ให้เป็นคติตัวอย่างต่อโลกนี้ได้โลก ถ้านำไปใช้เพราะ เรื่องของธรรมมันเป็นสมบัติที่ทรงค่าของใจแต่ละดวงนะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าอันนี้คือสมบัติของสมณะคือนักบวชนะ ขอใจดวงไหนนำไปใช้เถอะความนอบน้อม ความมีสติ ความทุกอิริยาบถการเดินเดินเหิน มีหลักมีเกณฑ์มันงดงามอยู่ในตัว นั่น ฝากเอาไว้นะอ้าวกราบพระซะ